สวัสดีครับผมน้องๆพบกับพี่ต่อสบายสบายใจแล้วครับผมใครที่กำลังเก็บ เก็บเหรียญอยู่อะทำกิจกรรมวันนี้มีอะไรมาบอกครับ แล้วกิจกรรมวันนี้เราสามารถ ซื้อได้นะซื้อไปแล้วอันนี้ซื้อไปแล้ว ใช้เหรียญซื้อพอนะแล้วก็วันนี้มีอันนี้มาขายน้องๆกุญแจสี่สิบอัน เก้าสิบปองนะ จากปกติถ้าเราซื้อตรงเนี้ย สี่สิบอันมันจะอยู่ที่ประมาณร้อยยี่สิบป่ะ มันจะอยู่ร้อยยี่สิบใช่ไหมเอออย่าไปกดผิดนะเนี่ยคูปองมีเป็นคูปอง limited พี่จะเอาเก็บไว้รอซื้อ skin สวยๆสักอันหนึ่ง อืมแต่ว่าซื้อ Valor Pass ซีซั่นหน้าไม่ทันแล้วนะเพราะว่าหมดมันหมดสิ้นเดือนเนาะก็ต้อง บริหารให้ดีว่าจะซื้ออะไรนะครับ เอามาซื้อหินก็ได้นะถ้าใครอยากพี่เห็นมีคนซื้อหินไปอัปเกรด Butterfly กันก็มีแล้วก็อืม มันสามารถเก็บเก็บกุญแจอะถ้าใครอยากจะสุ่มนะ แล้วมันมีกล่องอันนี้มาอีก ร้านค้าเพชรแดง ซื้อซื้อ เพชรแดงเยอะจัดอ่ะเปิด เราเปิดตรงนี้ได้นะเผื่อเดี๋ยวเขาจะมี skin ให้เราแลก แล้วก็กล่องแบบนี้ครับ อืมเปอร์เซ็นต์หนึ่งเปอร์เซ็นต์จุดห้าก็คือแบบ ก็น้อยนะแต่ว่าถ้าดวงดีๆก็อาจจะออกก็แล้วแต่นะ แต่พี่ไม่สุ่มนะพี่ว่าเสี่ยงเดี๋ยวพี่รอซื้อ skin ที่เขาเอามาขายดีกว่า skin เดี๋ยวมันก็ไม่น่าจะมี skin มาขายแล้ว อืม เออกิจกรรม วันนี้นะสุดสัปดาห์เห็นไหม วันนี้ เขาจะเขียนอยู่ว่า เนี่ยเราเราต้องเล่นได้กี่ครั้ง คือเราได้ตรงนี้แล้ว เราต้องเข้าไปทำอะไรรู้เปล่า เราต้องเข้าไปเล่นห้าต่อห้า เนี่ยน้องๆเขาจะเขียนอยู่ว่าถอนได้ หลังจากที่เล่นจบในแต่ละเกมเนี่ย เขาเขียนอยู่ว่า มันเขียนไหมว่าเล่นได้ห้าครั้งอ่ะพี่แต่พี่ไปเล่นมาแล้วเมื่อคืนพี่เล่นมาแล้วกดรับปุ๊บ ก็จะได้เหรียญ ปุ๊บ อืมสิบเหรียญเหรียญที่เราใส่เข้าไปอ่ะ ที่เรากดใส่เข้าไปเห็นไหม ปุ๊บ อ่า ปุ๊บต้องเล่นอีก ถอนได้ เนี่ยต้องเข้าไปเล่นเกมอีก เฮ้ยเล่นเกมธรรมดาก็ได้ป่าวะ รับรางวัลได้อีกสองครั้งแสดงว่ามันเล่นแสดงว่ามันไม่ได้เล่นได้ห้าครั้งมันเล่นได้หกครั้งเลยนะเนี่ย รับของรางวัลได้อีกสองชิ้น เดี๋ยวพี่ลองลองเล่นโหมดโหมดแบบธรรมดาดูไหมว่ามันจะได้ไหม ก็อันนี้พี่เล่นลงแรงไงเดี๋ยวพี่ลองลองโหมดแบบสั้นๆดูดิ สั้นๆนะสั้นๆ อาบิซอนแคนได้ไหมวะ สามสามลองสามสามแบบสั้นๆ แต่หนึ่งหนึ่งไม่รู้ได้เปล่า
เออนั่งดูเขาเล่นรีวิวนี่
นานำ
เฮ้ยไอทีนี่ว่าเนี่ย
นานำ นานำ
เออสลามสลาม เห็นที่ออนว่ะ
พี่โอนครับ เอา
อ่ะเดี๋ยวดูว่าถ้าเล่นจบแล้วนี้เราจะได้หรือเปล่าเนาะเดี๋ยวมาดูกัน
โอ้ย
เดี๋ยวพี่ย่อไปแล้วกัน
โอ้ ย
ฮายาเตะไงเนี่ยเอาให้
ฮา
ฮายาเตะเห็นไหม
ฮาไก
ฮายาเตะ
โอ้ย
โอเคจบละเดี๋ยวมาดูกันได้ quest เปล่า ไม่น่าไหวลืมแล้ว มาเราไปดูกันได้ quest ไหม แพ้นะเดี๋ยวดูว่าเล่นแพ้เล่นชนะมันก็ไม่เกี่ยวกันหรอก แต่ได้ quest อันนี้ว่ะ โคคุชู เฮ้ย
แล้ว
อะไรอ่ะ ได้อะไรอ่ะการสนับสนุนของชีออน อ๋อเอาไปเลือกเปิดอันนั้นได้เหรอ เนี่ยใครสะสมชีออนอยู่น่าจะเปิดได้นะ เอาไปไหนแล้ววะ แล้วก็เมื่อวานเราได้นี่มานี่นี่เหรียญที่เราได้มาอยู่นี้ อ๋อแล้วก็ตรงนี้ที่เราทำ quest เรามีตั๋วอันนี้ไปสุ่มต่อได้นะตัวตั๋วสลิมอะสแลมสลาม
มานำ
อ่านชื่อยากจริงๆ
นานำ
เดี๋ยวดูก่อนได้เปล่าอันนี้เมื่อกี้นี้ อะไรอีกอะนี่อะไรอีกอะ สกินฟรีนี่พิมพ์เข้ามาตรงสกินฟรีนะ
ข้าวแข่งกับตา
เอ้า
หอย
ไม่ได้อ่ะ
ตาย หูข้าว หอย ข้าว
แสดงว่าต้องเล่นห้าต่อห้าว่ะ อ๋อเนี่ยให้เรากดวันจันทร์ถึงศุกร์ แล้วก็รอบต่อไปให้เราเข้าร่วมเกมหนึ่งครั้งจะได้หนึ่งรางวัล พรุ่งนี้ไม่รู้มีหรือเปล่าแต่ว่ามันกดแล้วมันน่าจะได้เสาร์อาทิตย์แหละพี่ว่าแล้วก็เก็บใหม่ feel มันไปมาว่าแบบวันจันทร์วันจันทร์ถึงวัน วันจันทร์ถึงวันศุกร์เก็บได้เสร็จปุ๊บแล้วก็มาเล่นวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยแล้วเราก็จะได้เหรียญอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมประมาณนั้นนะ ไม่ได้นะสรุปว่าไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงดี นั่นแหละพี่ไอที่พี่เล่นอ่ะพี่ลงแรงกับเล่นห้าต่อห้าเนาะ อ่ะห้าต่อห้าตาไหม อ่ะเดี๋ยวลองห้าต่อห้าแล้วกันตาหนึ่ง อันนี้ได้ชัวร์นะดูตอนเล่นจบพี่กดให้ดูอีกทีนะ เย่จบละมาผมมาดูกันได้ไหมชัวร์ ยาวต้องเล่นนี่แหละ <laughs> แต่คลิปมันไม่ยาวหรอกแต่เราต้องมาเล่นจริงๆก็ไม่ไม่ต้องไปเล่นหรอกสามสามอะไรเงี้ยมาเล่นห้าต่อห้ามันจบจบไปเลย เดี๋ยวเล่นจัดอันดับมันก็จะนานหน่อยนะมาเล่นห้าต่อห้าได้ ดูได้ไหม
ไทยไทย
ก็ แล้วเมื่อกี้นี้อ๋อแล้วเราเล่นตรงนี้เราก็จะได้อันนี้อีก เปิดดิอ๋อนี่เห็นไหมใครที่แบบนี่ไงมี มันให้เล่นเห็นไหมเราก็จะได้อันนี้เอาไปอัพให้มันได้ชีออนเร็วๆเห็นไหม
โยน
เราก็ไปกดเลือกเอาว่ามันขาดอะไร เนาะ ที่ใครเก็บชีออนอยู่เนี่ย เล่นตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ด้วยสองใบ
อันนี้
การ์ด เอ็กซ์ พี อ่ะได้ยากกว่าพี่ว่านะได้ได้ก็อัพปุ๊บ พลังต่อสู้ปุ๊บ อัพไปเรื่อยๆอัพไปเรื่อยๆ อัพไปเรื่อยๆโอ้โอ้ได้เยอะเว้ย เฮ้ยวันนี้ได้เยอะว่ะ มันต้องมาถึงตรงเนี้ยมันต้องค่าต้องมีสามหมื่นเก้าถึงจะได้ ก็จะได้ชีออนเห็นคนเล่นทาร่าทีไรแพทนี้มันโคตรอึดแต่มันน่าจะบัฟเพิ่มให้พี่ว่า จึ๊บ ได้มา ได้ของตรงนี้เป็นบัตรเปลี่ยนชื่อซึ่งเราไม่เคยเปลี่ยน ก็ ก็เนี่ยเดี๋ยวเราอัพไปเรื่อยๆให้ได้สามหมื่นเก้าเราก็มากดเราก็จะได้ skin ทาร่าชีออนไป นี่ครับแล้วก็เมื่อกี้นี้ที่เราเล่นเดี๋ยวดูว่าได้จริงไหม skin ฟรี เอ้าไม่ใช่ skin ฟรีคืออันกลาง นี่กดรับเลยเห็นไหมมันจะขึ้นว่ารับเลย ตอนนี้มันบอกว่ารับรางวัลได้สองชิ้นเรากดปุ๊บมันก็น่าจะเหลือหนึ่งชิ้น นะได้ไปอีกห้าอัน ก็ ถ้าเราเล่นอีกตาหนึ่งอะน้องๆมันก็จะจะได้เข้าใจใช่ไหม
อืม อืม
เหลืออีกตาหนึ่งตัวนี้เหลืออีกตาหนึ่ง ไปเล่นห้าต่อห้านั่นแหละใครมีไอดีเดียวก็ดีหน่อย ดูดีได้เหรียญมากี่อัน อืม อืมยี่พู ได้เยอะเนี่ย สิบห้า ปุ๊บเป็นเท่าไหร่ละ อืม อืมได้ห้าสิบ ห้าสิบเหรียญนี่ยังแลกไม่ได้ต้องเล่นอีกตาหนึ่งก่อน มันก็ มันได้เล่นอีกตาหนึ่งเราจะได้ตรงนี้อีก
เหรอ
เห็นไหม เราก็ไปแลกของตรงนี้ไง ของรางวัล ที่แลกของรางวัล ตรงนี้ นี่ไง สี่สิบอ๋อสี่สิบคือถ้าใครมียี่สิบเหรียญแลกกุญแจนี่พี่ว่าไม่คุ้มอ๋อนี่ไงมันได้สี่สิบเหรียญแล้วเนี่ยมันได้อย่างเงี้ย เนี่ยเราก็เก็บไปเรื่อยๆ เห็นไหมเราเก็บวันจันทร์ถึงวันศุกร์แล้วเราก็มาเล่นวันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย พี่ว่ามันมันแค่มีแค่วันเสาร์หรืออาทิตย์ให้เราเลือกทำนี่แหละสุดสัปดาห์เนี่ยเห็นไหมเราจะเล่นเกมวันเสาร์หรืออาทิตย์ก็ได้เห็นไหมแลกรับ skin ฟรีเห็นไหม
กาย
มันก็น่าจะได้แค่นั้นแหละเพราะว่าเราเราเราน่าจะมีแค่สองวันให้เราเล่นเสาร์อาทิตย์วันละสองเกมอีกวันหนึ่งสามเกมวันละสามเกมไงข้อข้อหกเกมเข้าใจไหมเนี่ยตอนนี้แลกได้ก็เป็น skin limited เขียวแล้ว แต่ถ้าเราจะเก็บให้อีกแปดสิบเราก็จะได้เป็น skin ระดับ legend แต่ถ้าเราอยากได้ระดับสูงขึ้นไปอีกเป็นระดับสูง legend เป็นแบบระดับสูงกว่า legend ก็ ร้อยยี่สิบแต้มเนี่ยเห็นไหม มันมีสามสัปดาห์ให้เราเก็บครับน้องๆอืมคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสั้นๆเดี๋ยวพี่ก็มาเก็บตรงนี้อีกก็จะได้อีกห้าแต้มเมื่อกี้ได้ห้าสิบเป็นห้าสิบห้า แล้วเดี๋ยวก็เก็บอีก มันก็จะได้สามสัปดาห์เอาตีไปตีไปสามสัปดาห์มันก็จะได้ประมาณร้อยห้าสิบเออประมาณนั้นอ่ะ ร้อยห้าสิบแต้มแต่ว่าถ้าเราอยากได้ skin ระดับสูงมันเท่าไหร่ ร้อยยี่สิบ
ไม่มีไม่อยู่ที่แม่
เห็นไหม มันก็น่าจะมีมีพิเศษอย่างอื่นอีกไหมอย่าไปกดแลกนะ เก็บให้ได้สูงสุดก่อนแล้วเราค่อยค่อยไปกดแลกเขานะครับ อืมโอเค ประมาณนี้แหละ คลิปนี้เนาะก็มาทำ quest ฟง quest ฟรีกันไปรับของกันนะ ก็ไอ้เมื่อกี้ที่เรามามาอยู่ตรงเนี้ย นี่จะได้ effect warp อ๋อนี่ไงมันจะแจกตั๋ว slime นะให้มันเล่นตรงนี้ใช่ไหม อืม ก็เนี่ยเราได้สิบสองอันเราก็มากดเล่น มันจะการันตีเท่าไหร่สามสิบ วาโทโนอะมามะว้าวา อีกทีนึงวาโทโนอะมามะวามันน่าจะมีอะไรการันตีป่ะสามสิบ
มันเหมือนด้วยเหรอ
ปุ้ง ว้านี่ไง
คือเรื่อง
นี่ครับเราได้รูปโปรไฟล์มา
อุ๊ย
ใช่ป่ะเขาเขียนอยู่ว่าการันตีสามสิบรูปโปรไฟล์ป่ะนี่
หน้าผาก
ยี่สิบครั้ง
เอามา
จะได้ป้าย
หน้าผาก
สามสิบเราจะได้รูป
ตา หลับตาเลย
สี่สิบห้าครั้งเราจะได้รูปโปรไฟล์มหาปราชญ์ถ้าอยากได้ effect warp ก็ต้องเก็บหกสิบเนาะเราก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะใครอยากได้ skin ฟรีก็มาเล่นเกม เราห้ามพลาดเลยนะมันอาจจะพลาดได้วันวันสองวันอะไรเงี้ยมันก็ยังมีโอกาสอยู่แต่ว่าถ้าเราเก็บหมดอ่ะเราก็จะมีโอกาสได้เลือกอาจจะได้ skin ระดับสูงแล้วก็ได้ skin limited เขียว เพราะว่า skin ล่างพี่ว่าน่าจะไม่ได้ว่ะ มันน่าจะได้ได้เลยเฮ้ย เฮ้ย เสียงดังเว้ย มันน่าจะเป็นมันน่าจะได้แค่ระดับระดับเดียวอันบนอ่ะอันบนสูงก็ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะพี่ว่า ชอบไปกดอันล่างเลยเนี่ย อันบนอ่ะอันบนก็คุ้มแล้วเนี่ย ได้อันบนเนี่ยเพราะว่าถ้าอันล่างบวกอันบนมันก็จะสองร้อยมันไม่น่าถึงแต่ถ้าอย่างเงี้ยสองอันเนี้ย ร้อยร้อยหกสิบก็อาจจะมีโอกาสเนาะอาจจะถึงร้อยหกสิบเพราะว่าได้อาทิตย์เท่าไหร่นะ ห้าสิบห้าใช่ไหม ห้าสิบห้า สองสัปดาห์ก็จะได้ร้อยสิบสามสัปดาห์ก็อาจจะได้ เอออาจจะได้ร้อยห้าสิบห้าพอดีนะพี่ว่า อาจจะเกินร้อยหกสิบอะไรเงี้ยอาจจะได้สองอันนี้ หรือใครใจร้อนหรือใครเก็บไม่ทันก็มาแลกอันนี้ก็ได้เนาะอันนี้ก็เป็น skin ระดับกลาง เนาะโอเคครับประมาณนี้ ยังมีเวลาเก็บกันอยู่นะ ขยันทำ quest กันแล้วกันนะก็เราก็จะได้ของที่เราต้องการครับผม หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ให้น้องๆได้นะครับเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ของครูของอาคมและเป็นเด็กดีของพี่ตอนด้วยนะครับ จะขับรถขับราขอให้คาดเข็มขัดนิรภัยจะขับมอเตอร์ไซค์ก็ขอให้ใส่หมวกกันน็อกอุบัติเหตุมันไม่เตือนใครนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สบายๆสไตล์เรา ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจกด
อีกาม
ใช่มีประโยชน์แค่พูดคำว่าติดตามนั่นแหละไปละบ๊ายบาย
หายกาย